ครับ บอสตื่นเช้ามาก ใช่ครับ นอนไม่หลับครับ ไม่นอนบ่หลับหรอก กดไหลย้อนตอนตี 5 ก็เลยตื่นขึ้นมาอาบน้ำ พร้อมปะทะเธอระบบโตเกียว นางยังไม่รู้จักระบบโตเกียวค่ะ บ่ค่อยอยากหัว นางก็แบบ นางก็มักให้คนด่าแหม ได้เอนเกจบอกคือจังใด กูไล่สิเป็นสิตาย คอหอบคอแห้ง อย่าไปลงเพิ่นเด้อ ทัวร์อย่าไปลงเขาเด้อ บ่เกี่ยวกับเขา นางก็โพสต์ฉ่ำบัดนี้ เลิศ ฉันยอมรับนางจริงๆ ว่านางเป็นเด็กรุ่นใหม่ นางกล้านางมั่นอีหลี ยอมรับเลยว่านางมั่นอีหลี สมพอกูไล่มึงลงเหรอเนาะ สมพอฉันให้เธอเลือก เธอเลือกกัน เลือกลงเหรอเนาะ เออ ฉันจำได้แล้วสนอก เลิศ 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 ไปส่งภูผาครับ ไปส่งภูผาครับ แต่ผมอะทำเป็นเรื่องตลกนะ เอ้ย ข่อยเป็นเรื่องตลก ข่อยมองมุมมองว่า เออ นางกับมั่นของนางเด้ นางยังไม่รู้จักระบบโตเกียวซะแล้ว บอกมัน ในเหตุการณ์มันก็ไม่มีอะไรจริงๆ เออ เพราะมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่มีเหตุการณ์ ในเหตุการณ์อะไม่มีอะไรเลย เป็นบังเอิญเป็นคนรู้จักกัน เออ ไปก็ไปกับแม่ตุ๊ก เอาไปร้องเพลงซอย คือความจริงคือเอาไปร้องเพลงซอย ในเหตุการณ์อะบ่มีหยังเลย ฉันรู้จัก โอ้ย ฉันบอกบ่ได้ซื่อๆ ไม่มีอะไรเลย ฉันก็บ่รู้ว่านางมักให้ทัวร์ลงนาง เออ ฉันก็เพิ่งรู้นี่ล่ะ ฉันก็เลยแบบว่า เออ เลิศ มึงก็เลิศเนาะ อีนี่มึงก็เลิศ มึงคือมั่นดีแท้ มึงรู้จักระบบโตเกียวหน่อยเกินไปเด้อ สนอก โอ้ย กูอยากหัวหลายสู ฉันอยากหัว นางกับมั่นของนางแหม ชี่ก็ เออ นางคือเลิศแท้ยังว่า เลิศคักอีหลียอมรับนะ ฉันก็เลยว่า เออ มึงอยากเล่นกับระบบโตเกียวแม่นบ่ เอาเลยจ้า เอาเลยหนู อยากเล่นระบบโตเกียวหนูก็เอาเลย ยังไม่รู้ซะแล้วว่าระบบโตเกียวเป็นยังไง ห่ามึงเอ้ย มักก็บ่บอกกูว่ามึงมักแนวนี้ คันมึงมักแนวนี้นี่ กูสิบ่เสียเวลาไลฟ์เลย กูเปลืองพลังงานกูสนอก มึงมักทัวร์คือบ่บอกกูว่ามึงมักทัวร์ ข่อยสงสารยายแบมแบม ข่อยจะไปหาสงสารลาว ยายแบมแบมนั่น ลาวก็มักทัวร์คือกัน อย่าไปหาสงสารกันพี่น้อง สามมื้อเขาก็ลืมแล้ว เซาเว้าฮอดแล้ว มื้อนี้ก็อย่าไปหาเว้าฮอดเขา เจ้าเชื่อข่อย นางก็สิโพสต์หาเอนเกจไปเรื่อยๆ นั่นล่ะ เพราะนางก็หมั่นของนาง เออ นางก็ฮู้แล้ววิธีหาเอนเกจ วิธีหาผู้ติดตามหาแบบใด นางก็สิโพสต์ไปเรื่อยๆ นั่นล่ะ นางฮู้แล้วบัดนี้ ยายแบมแบม อย่าไปหาสงสารลาว คนติดตามลาว 400,000 พุ้น ลาวก็มักคือกัน คนด่าลาวเรื่องได้เงิน คนไลฟ์สด คนไลฟ์สด พี่สมหญิงว่าคนดูยายแบมแบม 95 คน มีดราม่าทีเดียวยายแบมแบมกวาดเหรียญไป 100 กว่าเหรียญ ยายแบมแบมลาวก็มักให้ทัวร์ลงลาว ให้คนเว้าฮอดลาวพี่น้อง บ่รู้ติ เวลาลาวเงียบลาวเหงาจั่งซี้ ลาวก็โทรมาหาบอสโนด ไลฟ์แหน่ เว้าถึงข่อยแหน่ จั่งซั้นจั่งซี้ จะบ่ฮู้จักติพี่น้อง นั่นก็พ่อนั่นเด้นั่นน่ะ ฉะนั้นอย่าไปสงสารยายแบมแบมเลยจ้า นางชอบจ้า เพราะนาง ทุกวันนี้นางก็เป็นซึมเศร้าไม่มีใครคบค่ะ พอมีคนพูดถึงนางในเรื่องดีไม่ดีนางก็ชอบหมดแหละค่ะ ยายแบมแบมนะค่ะ แม่สงสารนาง สามมื้อคนก็ลืมแล้ว บ่ ข่อยเห็นซั่นดอก ฉันก็มักเขาเนาะ พะนะ หูขี้กูนี่ มึงก็มีของมึงอยู่แล้ว มึงฮู้ว่าทัวร์จะลงมึง มึงว่าอันทัวร์ลงมึงแล้วก็ให้ลงไปเลย มึงมัก กูสูน เจ้าของก็มีของเจ้าของอยู่แล้ว อีน้อยๆ นี่ก็เก่งคัก โอ้ย เล่นกับหยังบ่เล่น เล่นกับระบบโตเกียว กูหัวเราะเป็นสักตายเด้อ เออ เลิศ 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 สนอก ฉันหัวเราะ ฉันบอกว่า เออ มึงคือเลิศแท้วะ อีนี่แหมคือเลิศ เลิศคัก โอ้ย สนอก มันเก่งอยู่แล้ว นางเนี่ย นางอันนี้มันเก่งอยู่แล้ว ฉันฮู้แล้วนางคนเก่ง เพราะฉันบอกแล้วว่านางเคยมาอยู่วงฉัน นางเก่ง ฉันมองตาเดียวฉันก็รู้ว่านางเก่ง นางเลิศ เขาบอกว่าสงสารยายแบมแบม เอาคือตื่นเช้าเด้อสู ยายแบมแบม ลาวบ่หลับบ่นอนบ่จั่งใด เจ้าเป็นโรคอีหยังแม่ เจ้าคือบ่หลับบ่นอน เอฟซีบอกว่าสงสารยายแบมแบม ฉันก็เลยว่าสิไปสงสารหยังยายแบมแบม ลาวแฮ่งมัก ลาวไลฟ์สดคนเบิ่งลาวอยู่ 95 คนหนึ่ง ยายสมหญิงบอกฉัน อันเนี้ย เอ้ย คนนำด่ายายแบมแบมนี่ เป็นร้อยเป็นพัน ลาวแฮ่งมัก สนอก บอสโนตจริงๆ ก็หล่ออยู่นะคะ เอา กูจะปักหมุดยายน้ำหวานก่อน ทำไมต้องมีคำว่าจริงๆ พี่น้ำหวาน พี่น้ำหวาน เจ้าเอาปานนี้เจ้ากะส่งดาวให้ข่อยแน่ บอสโนตจริงๆ ก็หล่ออยู่นะครับนะ โอ้ แสดงว่าปลอมๆ กูสิขี้ฮ้ายเติบแล้วเนาะ โนดเอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพิ่งไปส่งภูผามานะครับ วันนี้วันคล้ายวันเกิดภูผานะครับ สำหรับผมก็ถือว่าอวยพรผ่านในไลฟ์สดให้ลูกชายแล้วกันนะครับ ขอบคุณภูผานะครับผมที่ได้มาเป็นลูกของป๊าป๊าโนดกับป๊าป๊าหมอนะครับ เป็นแก้วตาดวงใจเนาะ ภูผาเนี่ย เป็นสิ่งที่เติมเต็มให้กับป๊าป๊าเลยนะ ป๊าป๊ารักหนูนะลูก ป๊าป๊ารักหนูมากนะภูผานะ นะครับผม ส่วนเรื่องเมื่อวานนะครับ ตลกนางหมั่นคักอีหลี นางก็ไปโพสต์ต่อฉ่ำ ฉันก็มักคักอีหลี ฉันฮู้อยู่ว่านางเก่ง ฉันฮู้อยู่ว่านางบ่ย้าน นางเป็นคนบ่ย้านไผ ฉันฮู้อยู่ว่านางมักทัวร์มักหยัง นางรู้จักวิธีสร้างเอนเกจ สร้างผู้ติดตาม อันนี้ฉันฮู้เลย แต่ฉันก็บ่รู้ว่านางสิเล่นกล้าเล่นกับระบบโตเกียว แต่ฉันก็ยังย้านเด้อระบบโตเกียวเด้อ เป็นระบบที่ฉันย้านที่สุดเลยเด้อในประเทศไทยนี่ Hello, I am from Morocco. Is there a welcome for me? Okay, thank you. Nice to meet you. Nice to meet you. อย่าบอกให้ข่อยไปส่งอันแหวนเพชรมาให้อยู่ศุลกากร ให้ข่อยเอาเงินไปเสียภาษีอยู่ศุลกากรเด้อล่ะ ส่งภาษาอังกฤษมานี่ Now I am in Rolls Royce <laughs> เก่ง เก่ง เลิศ อีนางอันนี่เลิศอีหลี ยอมรับเลยว่านางเลิศ โอ้ย นางก็สิว่าทัวร์ลงแล้ว กูก็สิเอาคักซะตั๋ว ก็สิว่าล่ะเนาะ กูสิเฮ็ดคักๆ ซะตั๋วว่าติ ลงแล้วให้ลงกูอีกว่าติ ขอบคุณสำหรับดาวนะคะ พี่เกม พี่เกมพระนคร อู้ ทำไมชื่อหล่อจังเลยเนี่ย แบมแบมกำลังรับชมคุณ สวัสดีครับผม ไปส่งภูผามานะครับ กำลังจะไปฟินแลนด์คาเฟ่นะ ไปไลฟ์สดด่าสาวอันนี้แบบฉ่ำๆ นะ บุยด่ามันนะ บ่ด่านางดอก นางเป็นลูกน้องเก่าข่อยพี่น้อง แต่ข่อยเห็นนางแล้วข่อยก็ตลก นางก็โพสต์ฉ่ำ นางว่าทัวร์ลงกูแล้วในขณะ กูก็เอามันตื่มซะตั๋วพะนะ มึงพาเราเด้อ มึงเล่นกับระบบโตเกียวเด้ออีหล่าเอ้ย ระบบโตเกียวนี่เป็นระบบที่น่ากลัวที่สุดเลยเด้อ นำทีมโดยแบมแบมค่ะ มาโรงพยาบาลนะครับ Hello, I'm from Thailand. Now I'm in Rolls Royce. <laughs> บอกภาษาอังกฤษกัน ถ้ามีเศรษฐีมามัก สิได้สำบายนำเขาจักเทื่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีโพสต์อีกนะ บอสบอกว่า ด้อมอะไรป้อนกุ้งก็มา <laughs> ด้อมป้อนกุ้ง เออ ด้อมป้อนกุ้งพะนะ หนีถอน จะบอกเลยถอนสิ โอ้ พี่น้องเว้าแหม ด้อมป้อนกุ้งก็มาพะนะ เศร้าเศร้าเศร้า หน้าหนูบ่น่ากินกุ้งดอกลูก หน้าหนูนาน พุ่น เจ้าบองแม่น้องพุ่นลูก กูอุตส่าห์ไล่ บ่อยากให้ทัวร์ไปลงมึง มึงบัดมักทัวร์โทรบอกกู กูสิบ่ได้เปลืองพลังงานมึง ฉันก็ฮู้อยู่ว่าเธอเก่ง ฉันก็บ่เคยคิดว่าเธอสิแบบเป็นขนาดนี้ เธอสิแบบกระเหือดกระหาย เอนเกจขนาดนี้ ฉันก็บ่ฮู้ว่าเธอมักกัน เธอมักเนี่ย ฉันก็บ่ได้ ฉันสิบ่ยากหยังเลย ฉันก็พอฮู้จักเธออยู่นะ <laughs> นางบอกแม่นค่ะ หนูมักเขา เออ นางว่าทัวร์ลงนาง นางมัก นางว่ามีคนติดตาม มีคนสนใจ เพราะว่านางก็ไปอยู่หั่นนางก็เงียบๆ เนาะสู วงนั้นก็มีแต่ผู้งามๆ แหม นางก็สิไปฟ้อนเสิร์ฟฟ้อนหยังอยู่ซื่อนี่แหมหรอ พอทัวร์ไปลงแล้วนางก็ได้ส่งได้แสงแหม นางก็สิมักตัวบัดนี้ นางก็สิมัก นางก็สิฟินตัวบัดนี้ พอคนไปสนใจนางหลายๆ บัดนี้ กูไลฟ์สดสิเป็นสิตาย ย่านแต่เขาไปด่ามึงไปหยังมึง มึงมักมึงก็บอกกู สวัสดีครับ ทำไมหน้าตาไม่ได้นอนเลย ทำอะไรมาคะ ดู โอ้ย หน้าแม่ก็จะมาหลับเท่าแท้ อุ๊ย มีเค้กเหลือน้อยจังเลย เค้กจะหมดแล้วนะ เค้กลอดช่องเหลืออยู่ก้อนเดียวนะทุกคน เค้กมะพร้าวอร่อยมาก ค่าข่อยไลฟ์สดด่าให้แล้ว ด่าซอยก็โอนเงินมาซื้อ ส่งดาวมาซื้อเค้กซื้อหยังเนี่ย อเมริกาโน่เย็นไม่หวาน เออ มันคือหนาวแต่มันยามมื้อเช้า บ่แดดเนาะ ขอบคุณครับ สุขสันต์วันเกิดพี่ภูผา ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ นางอยากได้แสงแมนอยู่ กูไลฟ์สดสิเป็นสไตล์ กูย่านมึงถืกด่า มึงมักเมื่อโทรบอกกู นางบ่ได้หิว นางมีของนางอยู่แล้ว นางบ่ได้หิว แต่นางได้แสง กูละปกป้อง กูย่านทัวร์อันโตเกียวไปลง ฉันละย่านทัวร์โตเกียวไปลงพี่น้อง ฉันออกมาไลฟ์สดทวนทานทวนทาน หามึงเอ้ย มักก็คือว่าบอกกู โอ้ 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 โอ้ย รถทัวร์โตเกียว 88 คันจอดอยู่หน้าบ้านมึง มักมึงก็บอกกู รอให้กูไลฟ์สดเสียพลังงานคัก มื้อวานนี่กูสูน เกือบแม่นเฟซกูปิว ฮะ แสงหยังก็สิมักเมิดหล่า อยู่พุ้นเขาก็บ่ได้รับความสนใจเนาะ แสงดี แสงบ่ดี แสงมืด แสงสว่าง เขาก็ต้องเอาไว้ก่อนเด้แม่เอ้ย หน้าเจ้าใสขึ้นมาคัก ใช้ครีมกันแดดมาจะ 2-3 เดือนแล้วนะนี่ ครีมกันแดด ครีมกันแดดบอสโนตนั่นนี่ สั่งเฮ็ดเองเลย เพราะเป็นคนหน้ามัน เป็นคนหน้ามันแล้วบัดใส่แบรนด์ใส่อีหยังแล้วมันบ่เข้ากับหน้าเฮา แล้วมันเป็นสิว อันนี้เลยเฮ็ดเอง ครีมกันแดดนี้บอกเลยนะว่าบอสโนตทำเองนะ ฮู้จักกับโรงงานแห่งไหนตัว ทั้งบอสโนตทั้งตาหนุ่ม กางเล็บป้อง ฉันไม่ได้กางปกป้องนางด้วย เอาตรงๆ ผมไม่ได้ปกป้องนางนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะผมอยู่ในเหตุการณ์ เพราะผมรู้จักน้องคนนี้ เออ ผมอะพอรู้จักน้องคนนี้ แล้วมันก็บ่มีหยังเลย แล้วมันก็เป็นไปบ่ได้นำ ฉันรู้จักน้องฉันดีนำ ฉันก็พอรู้จักนางอันนี้อยู่ ฉันบ่ได้ปกป้อง แต่ฉันรู้สึกว่ามันบ่ได้อีหยัง แต่ฉันก็เพิ่งรู้ว่านางมักแบบนี้ แต่อยากจะบอกนางว่า อย่าล้อเล่นกับระบบโตเกียวนะลูก บ่ได้มีความสุขเด้อ เสื้อมานิดจริงๆ นี่ เสื้อมานิดเห็นไหม บอสโนตใส่แต่เสื้อมานิดนะครับ ทุกคนฝากไปสั่งซื้อในเพจบอสโนตด้วยนะ 390 สวยมาก เนื้อผ้าดีมาก ตั้งใจทำมาก เนื้อผ้านี่ เขาก็บาลองเชกาพุ่นล่ะ เขาก็แบรนด์เนมทุกแบรนด์พุ่นล่ะ ฉันจะบอกให้เลยนี่ ดูแพทเทิร์นเห็นไหมนี่ ดูแพทเทิร์นไม่ใช่แบบว่ากะโหลกกะลานะ ใส่แล้วโอเคนะ เออ ไปซื้อให้แน่ ไปซื้อให้ลูกให้หลานใส่แน่ เพราะให้ลูกให้หลานนี่ เป็นตาเบิ่งตาหยังเนี่ย แม่นว่าใส่แต่เสื้อแถมปุ๋ยอยู่หั่น ก็ฮู้อยู่ว่าสิเป็นแบบนี้ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิมักทัวร์ขนาดนั้น สิเก่งขนาดนี้ บ่ฮู้ว่านางสิจิตแข็งคักปานนี้ ยังไม่ได้กินข้าวครับ ให้น้อยหน่อยสู ฟินแลนด์คาเฟ่ดูดสามคำก็เหมือนเป็นนะเขาว่าอยู่ดอกเบิ่งพี่น้อง น้ำแข็งเต็มแก้ว น้ำแข็งเต็มแก้วกาแฟนี่ดูดสามเทียเหมือน อลิตาบอสนี่ส่งกาแฟแต่ละมื้อนี่ ซ้ำส่งโอเลี้ยงให้ฉันกิน บอสโนตเก่ง แต่รอบนี้มอง ไม่ได้มองพลาด บ่ได้มองพลาด แค่บ่รู้ว่านางมักทัวร์ อันนี้โอ้อีหลี ขอบคุณครับ แฮปปี้เบิร์ธเดย์ เพจบอสโนตเลยครับ สั่งได้ทางไหนครับ เพจบอสโนตครับ คุณขวัญสุดาคนสวย สั่งไปแจกไอ้ลูกน้องขาหมูอยู่อันว่าปีแน่ อีหล่าเอ้ย เพ็ญสุดาคนสวย อีหล่า อีพุทธจบผู้งาม อีหน้าใส อีก่อนค่ำ บ่ได้มองพลาด แต่บ่รู้ คือมันไม่มีอะไร ไม่อยากให้เราไปด่าเขาประเด็นน่ะนะ มันบ่ได้มีหยัง แต่บัดบ่รู้ บัดนี้ว่านางมัก นางเป็นลูกน้องเก่าข่อย ข่อยเป็นคนให้นางเลือกว่า เธอสิรับงานหรือเธอจะออกจากวง ฉันนี่ก็แรงคือกัน ข่อยนี่ก็แรงคือกัน ใครเปิดด้อมป้อนกุ้งปะนะ โอ๊ย เศร้าสิมาด้อมป้อนกุ้งป้อนดากอีหยัง สิมาด้อมป้อนกุ้งป้อนหยัง ผุ่นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เหมือนเขาสวีทกันกับน้องอัพน้องหยังผุ่นนะ เขาม่อมเหล้ากันสุดฤทธิ์ผุ่นนะ